I found my love in Portofino.
สัมผัสกลิ่นอายและต้นตำรับอิตาเลียนพาสต้ากับ Agnesi Agnesi พาสต้าและซอสคุณภาพต้นตำรับแท้จากอิตาลี
พลพรรคนักปรุง plus
สนับสนุนรายการโดยพาสต้าแอคเนซี่
เพิ่งผ่านพ้นช่วงเทศกาลกินเจไปหมาดๆนะครับหนึ่งในเมนูโปรดของผมเลยก็คือเส้นหมี่ผัดผักกระเฉดนั่นเอง เรียกได้ว่าหมดช่วงเทศกาลกินเจไปแล้วเนี่ยแต่ว่ายังติดใจไม่หายครับ ในเวอร์ชันปกติเนี่ยก็จะเป็นเส้นหมี่ผัดผักกระเฉดกุ้งครับแต่วันนี้เราจะมาแทนที่เส้นหมี่ด้วยเส้นพาสต้ากันไปดูวิธีทำกันครับ ก็เราจะมาเริ่มจากการต้มเส้นก่อนเลยนะครับวันนี้ผมใช้เป็นเส้น แองเจิ้ลแฮร์ ของ Agnesi นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเส้นแบบเบอร์หนึ่งนะครับจำไม่ง่ายหรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือคาเปลลินีนั่นเองครับตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้แป้งสาลีดูรัมชั้นดีนะครับผลิตในอิตาลีแล้วก็อบด้วยอุณหภูมิต่ำเป็นระยะเวลานานครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเส้นที่ได้นะครับก็จะมีลักษณะสีสวยนะครับแล้วก็ไม่เปราะหักง่ายนะครับตอนนี้ผมตั้งน้ำเดือดไว้แล้วนะครับเราก็จะใส่เกลือลงไปนะครับแล้วก็ตามด้วยเส้นนะครับ ผมก็จะตั้งไฟนะครับ ใส่น้ำมันลงไป ก็อันนี้ผมจะยังไม่ได้รอให้น้ำมันร้อนดีนะครับผมจะใส่กระเทียมสับนะครับแล้วก็ใช้โป๊สับลงไปด้วยส่วนระยะเวลาในการต้มนะครับด้วยความที่ตัวเส้นคาเปลลินี่ครับมีขนาดเล็กมากนะครับข้างซองจะมีระบุเอาไว้เลยนะครับต้องการแบบ al dente 2 นาทีแบบธรรมดา4 นาที จากนั้นนะครับพอเริ่มมีกลิ่นหอมๆกระเทียมยังไม่เปลี่ยนสีนะครับเราจะใส่กุ้งสดลงไป เอาละครับพอกุ้งเราใกล้จะได้ที่นะครับผมจะตักขึ้นมาก่อนนะครับพักไว้ข้างนอกตอนนี้ก็ปิดไฟก่อนก็ได้นะครับ ตัวกุ้งจะยังไม่สุกดีตอนนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวความร้อนที่เหลืออยู่นะครับมันก็จะทำให้กุ้งเราค่อยๆสุกขึ้นมานะครับก็จะได้ระดับความสุกพอดีพอดี เสร็จแล้วนะครับในกระทะใบเดิมนะครับผมจะใส่กุ้งแห้งลงไปนะครับตอนนี้เนี่ยก็ประมาณ2 นาทีนะครับ ผมก็จะคีบเส้นแล้วนะครับ ใส่ลงไปในกระทะเลย ปรุงรสชาติครับด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย จากนั้นก็ตามด้วยพริกไทยป่นนิดหน่อย แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือพริกจินดาครับนี่ผมก็จะ หั่นนิดหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้มีดเราทุบๆลงไป ใส่ตามลงไปครับ จากนั้นนะครับผมจะ ขยับเส้นไปอยู่ที่มุมหนึ่งของกระทะนะครับเราจะใส่ผักกระเฉดลงไปนะครับ แล้วก็เอาเส้นมาตลบนะครับ กลบไว้ เราจะผัดต่อด้วยระยะเวลาไม่นานนะครับประมาณสักครึ่งนาทีใช้ไฟแรงนะครับให้แค่ผักกระเฉดเราพอสลดลงแค่นั้นเอง จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยครับ จากนั้นเราก็เอากุ้งที่เราผัดไปนะครับวางใส่ลงไปครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูนี้เนี่ยสามารถใช้พริกแห้งแทนได้นะครับอร่อยไปอีกแบบหนึ่งแต่สำหรับคนที่ไม่กินพริกนะครับผมแนะนำว่าให้ใส่พริกไทยป่นเพิ่มลงไปอีกนิดนึงนะครับจะได้อร่อยเหมือนเดิม
พลพรรคนักปรุง plus.